โอ
โอ้้
กันเนอะซอยซอยลูก
เนี่ย
ไปเอามือค้อนเนาะ
โอ้ได้ครับไม่ไร
โอ้อันนี้มีเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับน้องครับผมวันนี้อากาศเจ้าเจ้าครับผมป่าปีป่าน้องเข้าป่าหากินหาอยู่ครับผมหาอยู่หากินตามสไตล์วิถีชนบทเขาเนาะ ในรูปแบบของทีมงานที่โซนเหนือ ผมก็ไม่ไร
สวัสดีเจ้าแม่ไรเจ้าวิถีสวนเหนือเจ้า
สวัสดีเจ้าแม่บัวเลียววิถีชนเหนือคนเดิมเจ้า
มาละวันนี้เขา
สวัสดีครับผมชื่อเฟรมอยู่โซนเหนือครับ
วันนี้แม่เขาจะมายกมองกุ้งเนอะ
อ๋อวันนี้เรามายกกับดักกุ้งเนาะไม่ไรเนาะ
เจ้า
ต้องบอกว่า EP ที่แล้วนี่จะเป็นป่า
กับดัก
แต่วันนี้นี่เขาจะมาเน้นๆครับผมวันนี้เขามาเอากุ้ง
ที่ในเขื่อนที่ในเขื่อน
เอาแม่ไล่ลงมายก
โอ้ดีครับอันนี้บรรยากาศ เขื่อนบ้านดงเจริญเขาเนาะ
เร็วแม่ไล่ลงยก
นี่
อ๋อนี่ครับนี่เขาใส่ไปละต้องบอกว่าเขาใส่ข้ามคืนเนาะไม่ไรเนาะ
วันนี้เราใส่ข้ามผืนเราใส่เมื่อวานตอนเย็นเดี๋ยวจะอ้าวยกดู
ยกดูแม่ไล่ไปคนยกขึ้นมา
โอ้
โอ้
โอ้นี่ครับผม
ไม่ได้แต่กุ้ง
โอ้นักได้กุ้ง
ได้แต่กุ้งเนอะพี่น้องนี่
ต้องบอกว่ารอบนี้ได้กุ้งเน้นๆ
มันมีปลาสักตัวโอ้
ได้กระกุ้ง
เดือนนี้มันมีป่าเฮ้ย
ป่ามาเข้าเนาะ
ป่ามาเข้าเหรอ
ได้กระกุ้งเนอะวันนี้เนอะ
โอ้ วันนี้ได้กุ้งเฮ้ยวันนี้โอ้ไหนพอละ
ที่ตายก็ตายที่เป็นก็เป็นเนอะพี่น้องลูกหลานเฮ้ย
เพราะว่าเขาใส่ข้ามคืนแล้วเนาะแม่เนาะ
ใส่ข้ามคืน ที่ตายก็ตายที่เป็นก็เป็น
เอาข้องมาใส่
โอ้นัก
นี่ เดี๋ยวก่อนเนอะเอาของมา
ตายไปก็มีเหรอ
ที่ตายก็ตายที่เป็นก็เป็น เอาผ้ามาด้วยใส่ เดี๋ยวเทก่อนเดี๋ยวก่อนเทก่อน
โอ้เกินความคาดหมายเลยนี่นะ โอ้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นครับพี่น้องครับดู ดอ
ตายไปก็จอมเบ็ดตัว
โอ้เต้นยุบยับยับ
<laughs> ที่ตายก็ตายที่เป็นก็เป็นฮะ
วันนี้หมานแล้วเนาะไม่ไรเนาะ
วันนี้หมานอยู่แต่เฮามันได้ป่านี่ก็นี่
ป่าได้ชักเหรอ
ป่าบ่เข้าสักตัวเลยฮะ
ใส่หลุมพุ่นเข้าเนาะคลิปแล้วเนาะ เข้าแล้วเนาะ
คิดว่าเขื่อนนี่ป่ามันถ้าจะตัวใหญ่อะ
มันเลยบ่เข้าเนาะ
มันแบบเหมือนบอในนาฮะ
อันนี้ต้องบอกเลยว่า
มันแบบเข้าฮะ
หมายธรรมชาติครับผมนี่เป็นเขื่อนครับ โอ้ยครับ
ถ้าบอในนาเขาจะได้ป่าสักปะเลยนะ
ครับอากาศยามเจ้าครับผม
ไม่เอาไม่ไปตัวเก็บไว้เฟรม
มา เอา
โอ
ทอก้
เกินคาดครับเกินคาด
ก่อนเลยซอยลง
เนี่ย
ไปเอามือค้อนน้องเดี๋ยวเสี้ยนกุ้งจะปักมือน่ะลูก
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เอกะซอยเอกะไปซอยเอกะ
โอ้ โอ้ใจได้ใจได้
นี่ เดี๋ยวก่อนเนอะ
เดี๋ยวขาม
เทาะลงก่อนที่ตายก็ตายที่เป็นก็เป็นเนอะพี่น้องเฮ้ย
ได้จะหลาย
ได้หลายได้หลาย
เดี๋ยวก่อนเนอะ
ใส่ได้เลยนะเฟรมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนเนอะมันลงเสียงเดี๋ยวแค่เห็นสองตัวสามตัว
เฟรม จะ
อ้าว
เอาไปก้อยกะแม่เจ้านี่
<laughs>
ซากุ้งเต้นกะอ๋อ
โอ้เดี๋ยวก่อน
กะไม้นี่
เดี๋ยวก่อนเนอะมันลงเสียงแต่ไม่ไหลเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเสียดายมัน กลัวมันจะเข้ากลัวมันจะได้นี่
ต้องรอ
รอข้ามคืนเลยเหรอเนาะ
รอข้ามคืนก่อนเอาเสียงเสียง
อาหารยังไม่ได้เลย
นี่แหละครับพี่น้องครับ
เอาเฟรมกับไม้นี่
เทมกับไม่ฮะ อ้าว ไป
เฟรมกับไม้นี่ตัวลูก ผูกก่อน
ป้าครับเดี๋ยวเราไปดูแหมหลังนึงครับผม นี่เขาใจเป็นอาหารกุ้งโดยเฉพาะแล้วน้อยนี่เนาะ
นี่เป็นอาหารมันพวกอย่างอี ไปต่อ
ไปครับผม เดี๋ยวแม่ไรปลาไปดูแหม หมายนึงครับ
หรือว่าวันนี้เราทำบัตรทุกวิธีมันเขาพกอาหารหรืออาหารแบบเสี่ยงมันกินมาได้เหรอ
กันนั่นเนาะ
ป่าเลยบ่เข้าเนี่ย
เขาแน่นหรือเปล่าไปหรือเปล่า
เขาต้องอันนี้เนาะเขาต้อง
มัดจุกอย่างอันแล้วเอาเป็นก้อนจงใส่อย่างอันหนึ่งอ่ะ
เนาะ
นี่เขาทำบัตรถูกวิธีแล้วนี่
เดี๋ยวเอาทำไม
อาหารป่ามาได้กินเลยอ่ะ
ไปเดี๋ยวแม่ไรปลาไปดูแหมตีหนึ่งครับผม วันนี้เขาใส่อยู่สองหลังเนาะ
ไม่ใช่สองหลังเขามีสองอันก็อ่ะ
เขามีแค่สองอัน
เขามีสองอัน
<laughs> มีแค่สองอัน
เอาละพี่น้อง ลงบ่อแล้วเด้อ
ปล่อยเลยกำแขนก็
มากำอ่ะ
<laughs> มาละเอาไม้มาตรงนี้
โอ้ยน้ำหนักขนาด
ทิ้งไว้นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหวานขาเด้อ
อันนี้บอกเลยว่าเป็นหมายธรรมชาติครับผม
ปล่อยเลย
เขาไม่ได้ใส่ในบ่อนะครับ
ไม่ใช่
ไปในเขื่อน
อันนี้เขาใส่ในเขื่อนหมายธรรมชาติเลยครับผม
ไม่ใช่ว่ากุ้มมางมกันท่านนะ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
แทมแท
แทมติ้ว
ม โรได้กันไหมไร
โอ้อันนี้มีอยู่เด้อพี่น้อง ซองซองซองนี่
อ๋อโอ้นี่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 
เด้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 
โอ้ได้ทั้งโอ้เต้นขนาดดู เนี่ยกุ้งเต้นครับผม
เอาใจ
มันดีใจครับ
มาเดี๋ยวก่อนตีเกียบก่อน
มาดีใจมาดีใจ
ก่อยขึ้นมา ข้านงมเอากันไหมเจ้า
พอคือปลาใบใส่หูว่าถึงน้ำก็ไม่ได้สักตัว
<laughs>
อัพ
เดี๋ยวก่อนเนอ เดี๋ยวก่อนเนอเตะก่อนเนอ
โอ้ได้จะไหน
โอ้หลังแรกได้เยอะเนาะเฟรมเนาะ
ครับ
โอ
อันนั้นมันหลังใหญ่อันนี้มันหลังน้อย
้ นี่
ตัวมัน
หาใส่หมด
<laughs> อ้าว
นี่ต้องบอกว่าไม่เลี้ยวก็ไม่ไรมาใส่ตั้งแต่ว่ามันแรงแล้วเนาะ
แต่ว่ามันแรงนะครับ
โอ้เนี่ยได้นักอยู่นะเนี่ยเป็นกำแล้วนะน่ะ
นี่
อุ้ยอะไร
เดี๋ยวก่อนเนอ เอาลงก่อนละ
แล้วลงอย่างอี้ง่ายเนาะอันนั้นลงยาก
อ่ะ
ลงหู
เนาะ
เออ
อันนั้นลงทางข้างเนาะ
อันนี้
นั่นลง
เฮ้ย
ลงหูอี้ดีกันเนี่ย
ตั้งข้าง
แต่ว่าหลังหันมันหูนักเนาะหูเข้าตอนนี้นักเนาะ
อันนี้มันมีซีเหรอ
อันนี้คือ
อ่ะ
อันนี้มันมี
ใครอ่ะ
ซีอันนั้นห่อหก
สี่มุม
นั่นหกนี่สี่
โอ้เป็นปุกเป็นกำด้วย
นี่เฮีย
ที่หลังเฮาบ่มัดอาหารแล้วเนาะ เฮายังหาเฮาใส่เฮามัดอันแล้วเฮาจงใส่บ่ได้ฮั่น
เอาใส่เป็นก้อนเหียอันเนาะ
เนาะ
ป่าเลยบ่ได้กินนะฮะ
จะบอกว่าอีพีที่แล้วที่เขาใส่นั่น
มันเลย
ใส่
เฮา
เขาไม่ได้ใส่อีเนาะ
ไม้
เฮาจงใส่เป็นก้อนอยู่ในฮั่นอย่า
ฟังมาเป็นก้อนน้ำป่าเข้านักแล้วเนาะ
ป่าเข้าเลยเฮา
อันนี้เขาปลุกอย่างอีเนาะ
โอ้ครับนั่นน่ะไตละ
เปิ้นหาว่าปลุกอย่างอีอีนี่
อันนี้เขาลองเปลี่ยนสูตรพอเนาะเขาก็ต้องลองดูหลายๆวิธี
แม่น
<laughs> แกะยากแหละ
ไป บอสงสัยไปจักแล้วรูปมันน่ะ
จักสตุกแล้วนะนี่มันไรกุ้งสองกำแล้วก็สตุก แล้วก็เน้อ พี่น้องทั้งหลายเฮ้ยแม่เต้ก็มันได้เคี้ยวเพมเคี้ยวเงี้ยน
เพมมีดปาดเอาบ่ะ ลุยออก
<laughs>
ถึงมุ่งนะ
ตึงงงนะบ่ะ
ไกลแล้วอ้าวเน้อ
มงกุ้งมงกุ้งเอ้ย
โอ้ เยอะเยอะเยอะโอ้ตัวที่เป็นกระไตขึ้นเนี่ยเนาะ
เนี่ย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 
ลงแล้วเน้อ
เนี่ยเนี่ยไตอยู่บนเลยเนี่ย
ดู
ลงหมดแล้ว
ลงหมดแล้ว
พูดพูดตัว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหน
พูดตัว
เนี่ยดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอามาเอามาเอามา
ดูมันไตเหรอ
พูด
เนี่ยเนี่ย
พูดตัว
นี่มันตัวเดี๋ยวก่อนเด้อ สองตัวสามตัวกันดู
โอ้นี่อันนี้กลางอ๋อ
โอ้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเนี่ย
นี่มันตัวโอ้รอมันถึงคืนหุ่งเอาให้เสียงเอา
รอมาทั้งคืน
โอ้เดี๋ยวก่อนเด้อ
ของอร่อยแล้วครับพี่น้องครับ
อืม ตัวโต
โอ้โอ้เนาะ
ดู
เยอะเลยนะนี่นะ
ตาข้างกับมี
เขาก็เตะอาหารอะไรมันก็
เจ๊หรือเปล่า
เตะขวางมันก็ กำนี้เขาหูละ
โอ้มันไตขึ้นมาเฟรมนะ
เขาจะจุกเหียอัน
ไตแล้วไตแล้ว
บ่เอาขวางบ่เอาขวาง
บะจุกเหียอัน ฮะ
บ่เอาขวางเมื่อจะไปจอมเบ็ด
มันแจะไปเห็นแล้ว
แกะว่ะ
แจะแล้ว
เอามาถึงปุกเลยกะ
มาไปตึงโปกเนี่ยกะ
ไป
เมื่อจะไปโยน
โอ้แต่อาหารมันบัละลายหน่อยเนาะ
ไปตาเขาปกจ้ะ
ว่า
มันไม่ได้ละลายออกมานะป่ามันเข้านะ มันก็เลยเข้าแต่กุ้ง
กุ้งเขามันจูบหลอบนอกเอี้ยเนาะ จูบจูบจูบ
อันนี้มัดก็บ่เข้าถาดเลย
ฮะ
อันนี้มัดก็บ่เข้าถาดเลย
เต้เฮ้ย
แบบว่า
กำแหมกำแหมกำเขามามัดละ
แต่ว่าวันนี้ เขาก็บรรลุภารกิจเนาะวันนี้เนาะ
เอาใส่อีกไปเลย
เพราะว่าวันนี้เขาตั้งใจมาเอากุ้ง
ครับแล้วก็ได้กุ้ง
ใส่แล้ว
แล้วก็ได้กุ้ง
ถ้าก็ได้หลายอย่าง
ก็ได้กุ้งแต่ บ่อ้อไม่ไรใส่จะจอมเบ็ดนึกเห็นไหม
นี่ครับผม อากาศเย็นครับพี่น้องครับนี่ทางบ้านนอกบ้านนาแล้วครับผม
กว้างเห็นแล้วเนอะไปนึกเห็นไหม
หมอก อากาศก็เริ่มเย็นแล้วเด้อ
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
อ่าน
เริ่มหนาว
หิมะก็เริ่มตกแล้วใจหมอก
<laughs> หิมะบ้านนา
นี่ครับกู
อ้าวเฟรมลองกินพอ
ไม่ครับ
อร่อย
เวลาถ้าคั่วแล้วกินก็
มากินครับ
มากินกุ้ง
ครับ
เยี่ยมมาก <laughs> ของอร่อย
ดูฮัลโหลฮัลโหล
โอ
ฮัลโหล้ดู
นี่อันนี้อาหารสูตรไข่นี่มาอะไร อ๋ออาหารสูตรแม่เลี้ยว โอ้นะครับแดดเริ่มออกแล้วครับผมตะกี้ต้องบอกว่าหมอกลงเยอะมาก
แม่เป็นคนนี้
แล้วจะเอาผ้ากระสังเขียวนี่ไปบ้านอยู่กะ
ไหน
ก็หมาไปไก่โจงลงปุกๆเนี่ย
หัวไปจู หัวไปจูอ่ะ
เอาละครับผมพี่น้องครับวันนี้เจ้านี่วันนี้
เอาไปฮะ
ถือว่าเขาได้ผลเกินคาดนะครับผม ที่เขามาใส่หมูกุ้งนะครับ
ได้จะนัก
โอ้นี่เขาบอกว่า เหนือความคาดหมายเลยครับผม
อ้าว
ได้กุ้งอย่างเดียว
อันนี้ปั่นปลากินเหีย
โอ้เสียดายฮะ
เนาะ
จุ๊บเจ๊
วันนั้นเขากินมานั่นเขาบ่าเอาลงมากินเสี่ยงมดน่ะเนาะ
มันบาดแตกเนาะ
มันบะเตะ
เออ
ตัวนี้เขาใช้เป็นอุ้มนุ่มเหียอันเนาะเขาบอกนี่เนาะ
เอาละครับพี่น้องครับ
เออ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็บ่ได้ลืม
อาหารอยู่ยังเก่าอ่ะ
กดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางทีมงาน วิถีโซนเหนือนะครับผม
วิถีโซนเหนือเจ้า
โอ้แดดเริ่มออกแล้วครับนี่แดดอุ่นๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวสกรรมนี่ฮ้อนละ
อ้าวไป
นะครับอ่ะ
เอาละครับบัดนี้ลืมติดตาม
เขาก็ไปบ้านแล้วเนอะ
EP ต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณสวัสดีคร
สวัสดีเจ้าเจั
บ
สวัสดีเจ้า
อกัน ข้างหน้าเจ้า
ไป
เจอกันข้างหน้าครับผม
คลิปหน้า
อ่ะ
แล้วเราจะไปดูอย่างนะเขาก็ว่ากันครับนะครับไปกลับบ้านครับผม
บ้านแล้วเนอะ
โอ้
ก็พอได้หาอยู่หากินแล้วครับเดี๋ยวไปทำกับข้าวกัน
ได้กุ้งจัดหนักแล้ว พอกินแล้วเนอะ